คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราปาร์ตี้กินขนมกันแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลายืดเส้นยืดสายกับอีกหนึ่งกิจกรรมที่ pets' ville นั่นก็คือ การว่ายน้ำครับ มึกบอกตรงๆเลยนะครับ มึงไม่อยากว่ายเลยอ่ะ แต่ต้องตามใจไอ้เตี้ยมัน ก่อนจะลงสระมึกกับไอ้เตี้ยก็ต้องมาเตรียมตัวกันก่อน เริ่มจากอาบน้ำให้สะอาดแล้วก็ใส่เสื้อชูชีพให้เรียบร้อย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แต่ก่อนที่พวกผมจะไปเล่นน้ำกัน เดี๋ยวไปฟังหมามีถามพี่เจ เรื่องกติกามารยาทในการใช้สระว่ายน้ำกันก่อน ไปเลยครับ คุณเจค่ะ ตอนนี้
ครับผม
สองแสบอยู่ในชุดพร้อม <laughs> แล้วเราก็อยู่ในสระว่ายน้ำแล้วค่ะเราคุณเจ้าของต้องเตรียมตัวอะไรไหมคะ
เตรียมตัวครับ ใช่ครับผม
หรือว่าทางที่นี่เตรียมพร้อมให้ทุกอย่าง
อ๋อที่นี่เตรียมให้พร้อมเลยครับเพราะว่าที่นี่ของสระเราก็จะเป็นสระน้ำเกลืออยู่แล้วด้วยครับผมแล้วก็เป็นระบบใหม่ในการ
อ๋อ
กำจัดของเสียในการฟิลเตอร์
อ
เครื่องกรองเงี้ยครับจะทำงานเหมือนตู้ปลาด้วยครับผมแล้วก็คือพนักงานของผมก็คือจะมีพนักงาน1คนดูแลน้องสุนัข1ตัวครับถึงแม้ว่ามาครั้งแรกอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีชูชีพให้ด้วยหรือแม้ว่าเจ้าของอยากลงน้ำด้วยก็ได้นะครับผม้เรามีห้องอาบน้ำของคนแล้วก็สบู่แชมพูให้ตัวเตรียมไว้ให้พร้อมเลยครับ
ื ม อืม อืม ก็ได เออ พร้อม ก็คือว่าถ้าคุณแม่เป็นห่วงน้องอยากจะลงไปว่ายด้วยกันก็ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ไม่มีข้อห้ามโอเคไปลูกถ้าอย่างนั้นไปว่ายน้ำกันดีกว่า
ได้ครับ ได้ครับผม
ฮึบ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 โอ้ยได้ว่ายน้ำเล่นอย่างนี้มันชอบอ่ะเย็นสบายสุดๆเลยอ่ะที่สำคัญการว่ายน้ำเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยลดแรงกระแทกด้วยนะครับดีจะตายได้ลงน้ำเย็นๆแถมได้ออกกำลังกายโอ้ยหนุกสุดๆครับมามีครับโอ้ยมันมาแล้วครับเป็นยังไงครับมันเก่งไหมอ่ะชมหน่อยดีครับโอ้โห
ไอ้เตี้ยนะไอ้เตี้ยทำไมต้องอยากว่ายน้ำด้วยเนี่ยเฮ้ยมึกละเบื่อเบื่อไม่ชอบเลยไหนอะประตูอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยมึกขอออกไปได้ไหมฮะมึงไม่อยากว่ายน้ำ
เอาพี่ดำจะไปไหนเพิ่งว่ายน้ำแป๊บเดียวเองบ่นตลอดเลยพี่ดำเนี่ยบ่นเป็นตะแก่เชียวโอ้ย
อ้อยก็ไม่ชอบนี่หว่า เฮ้ยไม่ได้การต้องรีบหนีแล้วประตูอยู่ไหนเนี่ยประตูสู่อิสรภาพของมึก ให้นี่ไงเจอแล้วเฮ้ยทางลอดของหมึกให้พี่ครับพี่ทำอะไรอะไม่อย่าดึงหมึก หมึกไม่ไปหมึกไม่ว่ายน้ำไม่เอา
โอ้ยพี่ดำบ่นอะไรนักหนาเนี่ยนี่เขาให้ว่ายน้ำนะไม่ได้พาไปฆ่าไปแกงซะหน่อยปะท่อ
พูดมากนักนี่เบียดซะเลยอีเตี้ยนี่นี่เนี่ยนี่นี่
โอ้ยตัวดำแล้วยังพาอีกพี่ดำเนี่ยจริงๆเลย
นี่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 จะเบียดมีอะไรมา มันไส้ไฟมามีฮะมึกไม่ไหวแล้วนะฮะมึกจะนั่งพักแล้วว่ามึกเหนื่อย
พี่ดำครับมันมีเรื่องประหลาดล่ะทุกครั้งที่ขึ้นมาจากน้ำนะ มันจะรู้สึกเหมือนคนแก่เลยโอ้โหยังไงไม่รู้
อ๋อยก็คนแก่ดิเตี้ยไม่เหมือนหมึกลงน้ำแล้วก็ยังหล่อให้หมาหล่อ